ต้องอยู่นี่อ่าเดี๋ยวซาว
อ่า
เรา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 มอบบทเพลงด้วยอะไรนะ
เดี๋ยวซาว
อ่า
นี่ไลฟ์แล้วใช่ไหม
จ้ะ
อ่าอะไรนะ เนี่ย เอ่อ จากภาคใต้ไปสู่ ภาคกลาง
ศรีราชาภาคกลาง
ภาคกลาง
ตะวันออก
เอาภาคตะวันออกดิ
ตะวันออกสิ
ตะวันออกตะวันออกครับใช่ครับ
งั้นเราขอมอบบทเพลงนี้ให้แล้วกัน เพลง
ใต้สุดไปสู่ตะวันออก
นะฮะเป็นบรรยากาศของ
ค่ะ
ภาคใต้นะอารมณ์ของ คนใต้นะอาจารย์จะพูดอะไรไหม
ได้
อาจารย์พูดก่อนเลย
อ่าก็ท่านใดที่กำลังชมไลฟ์สดของ สายธารบ้านสวนและ
เอ ที วี
เอทีวี
เอทีวี
นะครับค่ำคืนนี้ก็ อยากจะบอกว่าบรรยากาศ มัน ผมผมบอกว่าหลายคนก็เคยพูดว่า อะไรนะเงินไม่สามารถซื้อบรรยากาศได้แต่ที่นี่คือโอเคครับมิตรภาพดีที่สุด ขออนุญาตนะครับ อยากมาเที่ยวเบตงนะครับ บรรยากาศอย่างนี้หาได้ที่นี่เท่านั้นเลยเนาะ แอคคอเดียน ผมว่ากำลังจะขาดหายจาก สายเลือดนักดนตรี ที่นี่ มีให้ฟังครับ เราบรรยากาศแบบสบายๆไม่ต้องไปเครียดอะไรมากนะวันนี้ อุ๊ย ที่นี่เลยนะครับสายธารบ้านสวน อยากฟังบรรยากาศแอคคอเดียนพร้อมที่จะบรรเลงให้ ทุกท่านที่มาเยือนที่นี่แล้วก็
นักร้องนักร้อง
นักร้องผมไม่ใช่ว่านักร้องผมใช้คำว่าคู่ชีวิตครับ ขอบคุณทุกท่านที่กำลังชมไลฟ์สดของเราอยู่นะฮะ เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้แขก วี ไอ พี ของเราที่กำลังจะเดินทางย้าย มีรอยช้างนะฮะพี่จ๋าเราครับ
ตูดบังกล้องไลฟ์สดหมดแล้ว ตูดบังกล้องไลฟ์สดหมดแล้ว
โอ้โหหาฟังได้จริงนะ นี่สองพี่น้องตระกูลวิจิตรพันธ์นะฮะ ยาวเพลงนี้เยี่ยวเออ เอา นี่ถ้าเป็นเพลงของเรานะฮะอยากจะให้ทำท่าแบบ ลิเกฮูลูฮะ ขอมืออย่างนี้ฮะใช่ใช่ครับมืออย่างนี้เลยครับผมมืออย่างนี้เลยฮะ แป๊บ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  งาน ไม่เลย
ดูชุด ชุดมือกีตาร์โคตรเท่เลย
นี่ดูยังท่าทางหรอ
ซูมไปหมดทุกที่เลย
สายธารบ้านสวนและเอ็ม
อย่า แน่นอนแน่นอน
แน่นอนจริงเลยเนี่ย
กล้องมันอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ โน่ไอโฟนแย่งซีน
ไม่อันนี้นี่ไอโฟนแย่งซีนไอโฟนแย่งซีนแล้วก็ไอโฟนแย่งซีนแล้วนะ
ไอโฟนแย่งซีนเลย
เออ ท่านใดที่กำลังชมอยู่นะฮะแวะเวียนมากำไรชีวิตครับคนเรามีชีวิตเหลือน้อยมากเลย
ครับ
คนที่จะแสวงหาความสุข นะสุขโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้ครับอนุโมทนา
นะสาธุ
สาธุ
สาธุ
พวกเราขอเป็นสะพานบุญทุกท่านสะพานบุญที่จะมาสู่สายธารบ้านสวนและ
เอทีวี
เอทีวี
เอ ที วี มันเป็นสะพานบุญ
เบตงเอทีวี
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันปลูกดอกไม้ร่วมต้นสร้างกุศลด้วยกันเกิดชาติหน้า
ครับ
ชาติก่อนเคยมีอะไรชาติ
ฉันใด ไอ้ยา
เคยเคียงร่วมเรียง
สวัสด ไม่จริงไอ้คนนี้น่าจะได้เนาะเพลงนี้
เออใช่ใช่ใช่
เอาสักหนึ่งเพลงเป็นไงจ่าประเทืองขอร้องเพลงนี้
เพลงนี้นะโอเค
อ่าเพลงนี้เนาะ
โอเคได้ได้ได้
ให้มันไลฟ์สดให้กระจายไปเลยแล้วกันมา
อืม
อ่ะ
นี่อันนี้นี่ไม่ใช่ไลฟ์สดนะเป็นวิดีโอใช่
อ๋อวิดีโอเฉยๆเอาตายแล้ว
ก็ได้ใช่ไหม
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวก็ไปตัดต่อเอา
ตูดเต็มจอเลยแต่ว่า
เห็นไอโฟนมาเราก็ไม่เอาอ่ะเราไอโฟนดีกว่า
เราต้องเปลี่ยนอย่างนี้แล้วนะหนงนะคนทำงานอย่างนี้
พอไอโฟนมาพอไอโฟนมาไอ้นี่หันตูดให้เลย
อีน่ะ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 
นี่เป็นวิดีโอธรรมดาใช่ไหม
กี่อะไรวะ
ชาติก่อนเราเคียง
อ๋อทางนั้นมาดิ
ฮะ
ชายเมืองสิงห์
ฟ้าก็ร้องได้ไหมเนี่ยเพลงนี้
เอามาสนุกสนานด้วยกันกับวิดีโอนี้อันนี้เป็นวิดีโอนะครับพี่ไม่ได้ไลฟ์สด
ก่อนเคยมี ร่วมเรียง
เก็บดอกไม้รวม
ใจ
เราจะจบเพลง ชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องจากกัน ว่ากันก็กันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่พอ ปีจะทำบุญยิ่งต่อบุญให้ตามน้องชา ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะน้องจากคนดี ก่อนลาน้องตา น้องตาอย่าได้ปราณี ขอแก้มพี่คนดีก่อนที่จะจากไกล
อะไรวะ กอด
พี่จะ อดทน นุ่ง อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พลั้งไป บุญมีพบกันชาติใหม่ ได้อาว
โอ้ยขวดแตกซะเนาะขวดแตกซะเนาะ
ร ของหนัก สิ่งที่นำมาฝากสดๆเลยนะฮะ
เอาลืมเนื้อร้อง
อย่าคิดอะไรมากค่ะเล่นเพราะๆเล่นเพราะๆให้พี่จ๋าฟังแล้วกันเนาะถือว่าเป็นบรรยากาศที่สุดยอดมาก กับบรรยากาศแอคคอร์เดียนของเรานะฮะ เรียกว่า ต้องจดจำ
จับตับตับ แป๊ว
ช้ำรัก มาจากเมืองชล
ฮะ
<laughs> โอ้โหเพลงนี้นี่สุดยอดจริงๆเลย
ไอ้เพลงนี้เพลงอะไรนะอะไรเพลงที่มึงร้องนะ
ยามลมโชยมา
โอ้ ยยาม
เฮ้ยเพลงนี้ใช้ได้เลย
ยามลมโชยมา พาใจหวันวัน
ไอ้คีย์อะไรวะ
ไม่รู้ไม่เคยเล่น
พิธีกรไม่เคยร้องเพลงเลยเนี่ย
เอาคีย์อะไรเอาคีย์จี คีย์จีเอาคีย์จี
ยามลมโชยมา
เดี๋ยวนะ
คีย์จีก็ได้
ยามลมโชยมาชายปวนปัน
ยามลมโชยมา ยามลมโชย ยามลมโชย
โอเค
พาใจหวันวัน
ไอ้ยักษ์ผู้กองมา เดี๋ยวของเราได้ใช่ไหมเพลงนี้
ได้อยู่ได้แหละแต่จำเนื้อไม่ได้
ยามลมโชยมา พาใจนวล
จำเนื้อมันคิดถึงรัก
อ่ะอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยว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 
จำเนื้อไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ เดี๋ยวอย่างนี้เพลงนี้เพลงนี้ผมขอคลิปเพลงนี้
เริ่มเจ็บมือแล้วเจ็บมือมากกว่ากีตาร์เนี่ย
เพื่อที่จะ